ฮัลโหลนิว
ว่าไงพี่มิทีน
นิวอยู่ไหมมิก้าพี่ว่าจะชวนไปกินไอศครีม
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกให้ พี่นิวพี่นิวพี่มิทีนจะมารับไปกินไอศกรีมเดลี่ควีนนะ บอกพี่นิวให้ละ
นิว นิว นิว
อ้าวมิทิน โอ้แต่งตัวหล่อจังจะไปไหนเหรอ
ก็มารับนิวไปกินแดรี่ควีนไง เอ้า นิวยังไม่อาบน้ำเหรอ
แล้วทำไมเธอไม่โทรบอกก่อนล่ะ
โทรแล้ว
มิก้า อีกแล้วนะ มิทินเดี๋ยวเราอาบน้ำก่อนรอแป๊บนะ
อย่ารอเลย พี่นิวแต่งตัว4 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จหรอก
เวอร์ละ
สำหรับนิวกี่ชั่วโมงผมก็รอได้ครับ
และจะอ้วกบอกแล้วไงอย่าใส่กระโปรงสั้น
น่ารักดีออก
ห้ามมอง
<laughs> วันนี้ที่ชวนนิวมา เพราะเราอยากให้นิวลองและลิควีนรสชาติใหม่ น่ากินมาก
รสชาติใหม่
นี่
พิตาชิโอคุณภาพคือดีมาก ราดซอสพิตาชิโอเน้นๆ อร่อยลงตัวสุด
ผมเอา Blizzard พิสตาชิโออัลมอนด์ครับ อืม อร่อยเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย
ๆน้องมิทินสั่งอะไรอ่ะ
นิวเรียกให้หน่อยดิ เราชอบกินทุกอย่างที่เธอเรียกนะ
อย่างมิทีนต้องนี่เลย โคนพิตาชิโอสองบอล
อืม อร่อยขนาดนี้อยากมากินทุกวันเลยครับพี่ก้าเอาไหม เดี๋ยวพี่เลี้ยง
จริงเหรอพี่มิทีน
แต่มีข้อแม้นะ
ข้อแม้อะไร
<laughs> อร่อยไหมครับพี่ก้า
ฟินมากเลยแหละ
พี่ก้าพี่ก้า
พี่นิวพรุ่งนี้มีหนังที่ก้าอยากดูไปดูกันไหม
พรุ่งนี้เหรอ แต่
นะนะพี่นิวคนสวยนะ
เออโอเค ไปก็ไป
เย้พี่มิทีนพรุ่งนี้ไปดูหนังกัน
แปลกนะเนี่ย ไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ช่วยด้วย ช่วยด้วยผีหลอก อย่าหลอกหนูเลย หนูกลัวแล้ว
เสร็จฉันแน่
หนูกลัว
ไปไหนไม่รอดหรอก
ฮะ
เฮ้ย นี่มัน ผีแวมไพร์
แกเป็นผีฝรั่งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แถวนี้มันเป็นที่ของข้า ข้าอยู่มาหลายร้อยปีแล้ว ถ้าแกอยากหลอกก็ไปหลอกที่อื่นไป โอ้ยวันนี้ไม่ได้หลอกคนเลย เพราะไอ้ผีแวมไพร์นี่แหละ ไล่ก็ยังไม่ไปอีก บอกแล้วไง แถวนี้ข้าเป็นเจ้าถิ่น ไป
ยายปอบ มันเป็นผีฝรั่ง มันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เออ จริงด้วย
ข้าว่าให้มันอยู่กับเราก็ดีนะ เวลาหลอกคนจะได้น่ากลัวขึ้นอีก
ก็ดีนะ ผีปอบ ผีตานี ผีแวมไพร์
ผีหลอกแม่ผีหลอก ออกไปนะ ออกไปนะ ผีแวมไพร์เป็นผี ฝรั่งฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอกแม่
เดี๋ยวนะ เอาแปลว่าออก go แปลว่าไป เอา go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  กุ๊บกิ๊บแม่ไปเจอแอปนี้มา แอป 51Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็ก เรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หนูจะเก่งภาษาอังกฤษเร็วมากๆเลย
ครูจะดุกว่าผีไหมแม่
ไม่เลยลูกครูที่นี่ใจดีมาก เขาอบรมเทคนิคการสอนและจิตวิทยาเด็กมาแล้วกว่า 100 ชั่วโมง แถมมีครูให้เลือกมากกว่า 20,000 คน ที่สำคัญหลักสูตรออกแบบให้เหมาะกับช่วงวัย เรียนสนุกมีเกมมีสติกเกอร์ ตกแต่งภาพเรียนสนุกไม่มีเบื่อแน่นอน
แม่จะให้หนูเรียนเหรอ
ใช่ หนูจะได้เก่งภาษาอังกฤษ เวลาผีแวมไพร์มาหลอกเรา เราจะได้คุยกับมันรู้เรื่อง
จริงด้วยแม่
51Talk ดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรี หนูลองทดลองเรียนดูก่อนนะว่าชอบไหม
โอเคค่ะแม่
Want to go somewhere else this time?
Of course, city tour can be really fun.
Yes, okay, very good, very nice.
In Australia.
Very good. In Australia.
New York.
Yes, where?
US.
Where is New York? In US.
Get out.
Get out แปลว่าอะไรลูก
แปลว่าออกไปไงแม่
อ้าวไม่ใช่ out go หรอกเหรอ กุ๊บกิ๊บผีมาอีกแล้วลูก
เสร็จฉันแน่
Get out! Get out of my house right now. My mom and I are good people. We've never hurt you. Please don't hunt us.
I want to be friends with you. You can speak English just like me.
Sure, I learned from the 51 Talk app.
Wow! Can you be friends with us, the ghost?
Sure. If I be friends with you, don't haunt us.
Absolutely, darling.
พูดอะไรกันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
สงสัยเราต้องโหลดแอป51Talk มาเรียนกันแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐาเข็นเสือ หนึ่งในผู้บริหารช่องอันนา Acting ร่วมกับคุณอุทัยจันยาทิติการ วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนของช่องอันนา Acting มาชี้แจงเกี่ยวกับกระแสข่าวในตอนนี้ของคุณพอลล่าและมิสทีน พอลล่าเคยเป็นพนักงานร้านอันนาช็อปจริง แต่ได้สิ้นสุดการเป็นพนักงาน เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ตอนนี้พอลล่าเป็นนักแสดงอิสระค่ะ ส่วนมิทีนนะคะ ไม่ได้เป็นพนักงานร้านอนาช็อปตั้งแต่แรก เขาเป็นนักแสดงอิสระอยู่แล้วค่ะ และจากกระแสข่าวที่บอกว่าจะไม่มีพอลล่าและมิสทีนในช่องอนา Acting ไม่เป็นความจริงค่ะ ทุกคนจะยังได้ชมผลงานของทั้งสองคน ในช่องอนา Acting เหมือนเดิมค่ะ
สำหรับน้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามผลงานการแสดงละครของป้าพรแล้วก็เป็นพี่มิตรทีนนะคะ ก็ยังสามารถติดตามได้ที่ช่องอันนา Acting ได้เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ป้าพรกับพี่มิทินก็เป็นนักแสดงฟรีแลนซ์แล้วนะคะทุกคน แต่ถ้าใครอยากจะติดต่องานผ่านช่องอันนา Acting ก็ได้เหมือนเดิมนะคะ ติดต่อผ่านช่องอันนา Acting ก็จะได้พี่มิทินกับพี่พรเหมือนเดิมนะคะ
ยังติดตามผลงานของผมและพี่พอลล่าทางช่องอันนาแอคติ้งได้เหมือนเดิมนะครับ
อุ๊ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หล่อจัง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
ผมชื่อท็อปนะครับ มีแฟนหรือยังเอ่ยขอเบอร์ได้ไหมครับ
ค่ะ
นิวไปกินข้าวด้วยกันไหมครับ
ท็อป
เชิญครับที่รัก
เฮ้ย
สวัสดีจ้ะหนูนิว เป็นแฟนท็อปเหรอ
นิวนี่แม่ผมเองนะครับ เดี๋ยวแม่จะไปทานข้าวกับเรา
สวัสดีค่ะคุณแม่ ท็อปเย็นนี้เราไปดูหนังกันไหม โอเคจ้ะเดี๋ยวนิวรอนะ
นิวผมมาแล้วครับ
ท็อป คุณแม่ สวัสดีค่ะ
นิววันนี้แม่จะไปดูหนังกับเรานะ
ค่ะ
ไปกันเถอะแม่อยากดูหนังละ เธอไปนั่งหลัง ฉันจะนั่งหน้ากับลูกฉัน
ท็อปเราหยุดงาน3 วันอะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหม
ได้เดี๋ยวผมโทรบอกแม่แป๊บนึง แม่จัดกระเป๋าไว้รอเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวต่างจังหวัด
ท็อปตั้งแต่คบกันมาน่ะเรายังไม่เคยไปไหนกัน2 คนเลยนะ ไปไหนเธอก็พาแม่ไปด้วย
ก็ผมมีแม่แค่คนเดียว ไปไหนผมก็อยากพาแม่ไปด้วย
แต่เราไม่อยากให้แม่เธอไปไง
คุณพูดแบบนี้คุณไม่รักแม่ผมเหรอ
แล้วคุณเคยถามแม่คุณไหมว่าแม่คุณน่ะรักฉันไหม
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงหนูนิว
ผมมีแม่แค่คนเดียวถ้ารับไม่ได้ก็เลิกกันไปเลย
ได้เชิญเธออยู่กับแม่เธอไปเลยไม่อยู่แล้วเบื่อ
ไม่เป็นไรนะครับแม่
พี่มิทีนจะมารับไปดูหนังเหรอคะ โอเคค่ะเดี๋ยวนิวเตรียมตัวรอนะคะ
จะเอาสีไหนดีนะ
แต่งตัวสวยจะไปไหนคะเจ๊
ก็จะไปดูหนังกับลูกสาวฉันนี่สิเธอเฝ้าร้านนะยายชมพู่
คุณมิทีนเขาชวนคุณนิวเขาไม่ได้ชวนเจ๊สักหน่อยเจ๊จะไปทำไมคะ
ฉันอยู่แต่ร้านฉันก็เบื่อจะแย่อยู่แล้วฉันก็อยากจะไปเที่ยวบ้าง
เจ๊ก็ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัวกับลูกสาวบ้างนะคะ
ฉันก็แค่ไปดูหนังกินข้าวด้วยฉันไม่ได้ไปกีดกันอะไรเขาสักหน่อย
มาแล้วครับ
โอเคค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ปะแม่ก็พร้อมแล้ว
อย่าบอกนะว่าแม่จะไปด้วย
ก็ไปสิมีหนังอยู่เรื่องนึงนะเพิ่งเข้าโรงแม่อยากดู โอ้แม่ลืมกระเป๋าไปรอที่รถกันเลยนะเดี๋ยวแม่มาแป๊บนึง
น้องนิวเป็นแบบนี้พี่ไม่ไหวแล้วนะตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยอยู่กันสองคนเลย ไปไหนแม่ก็ไปด้วยพี่อึดอัดว่ะ
แม่มาแล้วจ้าไปกันเถอะ
ผมไม่ไปแล้ว
ทำไมล่ะคะพี่มิทีนแม่ก็แค่ไปด้วยทำไมพี่ต้องโมโหด้วยเรื่องแค่นี้เอง
งั้นนิวก็อยู่กับแม่เธอไปเลย พี่ไม่เอาแล้ว
พี่มิทีน แม่ผู้ชายกี่คนแล้วที่ทิ้งหนูไปเนี่ย
โห10 กว่าคนเลยนะลูกดีแล้วล่ะลูกเราจะได้รู้กันไปเลยแค่นี้มันก็ทนไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่มีคนเอาก็อยู่กับแม่นะ
สวัสดีครับน้องนิว
อ้าวพี่มิทีน
คุณแม่ครับผมไปเที่ยวมาผมไปซื้อของมาฝาก
ขอบใจมากนะลูกนะที่ทางไม่ต้องลำบากหรอกอ่ะมาเหนื่อยๆนั่งคุยกันก่อนลูกอ่ะนั่งพักก่อนนะ
พี่มิทีนไปเที่ยวสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยแต่คิดถึงน้องนิวมากกว่า
ปากหวานจังเลย
เป็นไงมั่งลูกไปเที่ยวมา
สนุกครับคุณแม่
กินอะไรมาหรือยังให้แม่ทำกับข้าวให้ไหม
ไม่เป็นไรครับคุณแม่ผมว่าจะพาน้องนิวไปกินข้าวข้างนอก
ดีเลยลูกดีเลยนิวนิวไปไปเดี๋ยวพี่เขาหิวข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ทากันแดดก่อนแป๊บนึงชมพู่ชมพู่อยู่ไหนชมพู่
ค่ะเจ๊
ไปกันเถอะค่ะพี่มิทีน
เฝ้าร้านเฝ้าร้านนะเดี๋ยวเจ๊ออกไปกินข้าวเดี๋ยวทากันแดดก่อนกันแดดมิซูมิเนื้อเจลลี่เฮ้ยเขาไปกันหรือยังเถอะชมพู่เขาไปกันหรือยัง
กำลังจะขึ้นรถค่ะเจ๊
เดี๋ยวรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน มามามาทากันแดดเสร็จแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปกินร้านไหนกันดีร้านแถวนี้ก็อร่อยนะนิวออกมาก่อนแม่ตัวเล็กเดี๋ยวแม่นั่งกลาง มาเร็ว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 รีบขึ้นเร็วพี่เขาหิวข้าวไปมิทีนออกรถลูกเร็วไปไปไป นิวถึงเวลาจ่ายค่าเทอมน้องแล้วนะเตรียมเงินให้มันพร้อม
ทั้งงวดรถ ทั้งค่ากินค่าอยู่ค่าเทอมน้อง
ชมพู่เทอมนี้ตั้งใจเรียนหรือเปล่าอย่าให้เกรดตกนะเดี๋ยวฉันจะอับอายขายขี้หน้า
จ้าแม่
พี่คะแนะนำแป้งให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
นิววันนี้อยู่ทำโอไหม
ทำค่ะเจ๊ ช่วงนี้ต้องรีบหาเงินค่ะ ชมพู่ตี 2แล้วยังไม่นอนอีกเหรอ
พรุ่งนี้มีสอบต้องรีบอ่านหนังสือถ้าเกรดตกเดี๋ยวแม่จะดุเอาแม่พี่นิวยังไม่นอนเหรอ
พี่ทำคลิปรีวิวอยู่น่ะ จะได้เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
โอ้ยวันนี้หมดตุนเลยอารมณ์เสียไม่หมานเลยวันนี้โอ้
แม่ทำไมเป็นสภาพแบบนั้น
ชมพู่ ทำไมแกหัวฟูอย่างนั้น
เฮ้ยพี่นิว
สภาพแบบนี้จะไปทำงานยังไงเนี่ย
พี่นิวแม่เราไปเซเว่นกันเถอะ
เจลลี่ฟิตเยลลี่รสผลไม้ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน ช่วยให้ผิว bling ดูสดใสรส mixed berry อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อย่าปล่อยให้ผิวโทรมมาเติมความสดชื่นให้ผิวด้วยเจลลี่ฟิตคอลลาเจน
ซองละ20 บาทเองหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น